ครับ หลังจากที่เราประกอบ นะครับบานหน้าต่างนะครับ เข้าด้วยกันทั้ง4ด้านแล้วนะครับอันนี้ก็คือเราได้กรอบบานแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไป นะครับเราก็จะ ทำการตัดคิ้วนะครับทำการตัดคิ้วใส่นะครับ โดยในการตัดคิ้วนั้นนะครับขอแนะนำให้ ตัด ด้านที่ยาวที่สุดก่อนนะครับ เพื่อ เวลาเราตัดผิดหรือมีอะไรผิดพลาดนะครับเราจะได้ตัดเอาเส้นที่ยาวเนี่ยเอาไปใส่ด้านที่สั้นได้นะครับในที่นี้ผมก็จะตัด วัดขนาด ด้านซ้ายกับขวาก่อนนะครับ ก็โดยวัดจากกรอบด้านในฝั่งโน้นมาถึงในฝั่งนี้นะครับ ใช้ตลับเมตรชนนะครับ ก็อ่านค่านะครับ แล้วก็เราก็จะบันทึก นะครับ เป็นเซนติเมตรนะครับ เราจะวัดหน่วยเป็นเซนนะครับ วัดซ้ายก็วัดขวานะครับ 91.7 เท่ากันนะครับ จริงๆแล้ว บานพวกนี้ นะครับมัน ด้านความกว้างกับความยาวเนี่ยมันจะต้อง กว้างนะครับความสองด้านเนี่ยจะต้องเท่ากันและบนกับล่างต้องเท่ากันซ้ายกับขวาก็ต้องเท่ากันนะครับทีนี้เราจะตัดคิ้วสองข้างนี้มาใส่ก่อนเราถึงจะวัดด้านบนกับล่างนะครับ โดยเราจะตัดเป็นมุม90 องศาเพื่อให้การใส่คิ้วง่ายนะครับแล้วก็ถอดคิ้วง่ายนะครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวเชิญดูในขั้นตอนการตัดคิ้วเลยครับผม